สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ FM 90.5 MHz สวท.สงขลาและ ฟังการบนเพจสวท.สงขลากรมประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้มาแบบว่าหวั่นไหวเล็กน้อย มีเรื่องราวให้คิดแล้วก็ทำมากมายคุณผู้ฟังคะหลังจากที่ดิฉันเนี่ยก็ หายไปหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ เพลงนำรายการงานของคุณกรณ์ท่าแคนะคะชื่อเพลง สวท.สงขลากรมประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้นะคะแถลงข่าวของสบค.สงขลานะคะก็คือศูนย์แถลงข่าวโควิด -19 ของจังหวัดสงขลานะคะทาง ท่านผู้ว่านะคะก็บอกว่าตอนนี้จังหวัดสงขลานะคะและ รวมทั้งท่านนายแพทย์สาธารณสุขนะคะทางสธ.สงขลาเนี่ยก็บอกว่าสธ.นี่สเสือทธงนะคะท่านก็บอกว่า จังหวัดสงขลานะคะเราก็ได้จัดทำโรงพยาบาลสนาม ไปแล้ว 21 แห่งนะคะคุณฟังแล้วก็กำลังจะ ทยอยเปิดเพิ่มนะคะใน ชุมชนเป็นกระจายไปในทุกๆอำเภอตอนนี้ทุกอำเภอครบแล้วแต่ก็จะ ย่อยๆลงไปอีกนะคะแล้วก็มีโครงการรับ ผู้ป่วยซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายรัฐบาลนะคะว่าให้ผู้ป่วยที่ มีภูมิลำเนาจังหวัดนั้นๆนะคะจังหวัดสงขลาก็ กลับมารักษาตัวที่จังหวัดสงขลาเดี๋ยวจะมี รายละเอียดมาฝากคุณผู้ฟังแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ฝากกันมาว่า ตลาดทรัพย์สินสงขลาเนี่ย ปิดเฉพาะโซน ตลาดสดนะคะคุณผู้ฟัง ปิดเฉพาะโซนตลาดสด บริเวณรอบๆไม่ปิดนะคะใช้บริการกันได้นะคะ ทำดีได้ดีทำดีสู้โควิดทำดีกับตัวคุณผู้ฟังเองมีวินัยนะคะ เข้มข้นที่ตัวเองค่ะ 15:25 น.งานจากอัศนีวสันต์โชติกุลนะคะ ที่ผ่านมาจังหวัดสงขลานะคะคุณฟังติดเชื้อในโรงงานเนี่ย31โรงงานนะคะแล้วก็ สำหรับการแก้ไขปัญหาเนี่ยที่พูดกันเยอะพูดกันมากว่า แก้ไขกันหรือเปล่านะคะดิฉันจะบอกว่า แก้ไขค่ะติดเชื้อเกิน 5% เนี่ยโรงงานต้องปิดนะคะติดเชื้อเกิน 5% ในจำนวนคนงานทั้งหมดนะคะ โรงงานจะต้องปิด อย่างน้อย14วันนะคะแล้วก็ปิดไปแล้วเนี่ย6โรงงานนะคะของจังหวัดสงขลาเนี่ยทีนี้ปิดแล้วทำอะไรบ้างโรงงานเนี่ยที่เขาปิดนะคะเขาก็ต้อง ทำความสะอาดนะคะแล้วก็มีการสุ่มตรวจโดยสาธารณสุขนะคะ ผู้ที่มีสัมผัสสูงก็ จะต้องทำ Bubble Seal นะคะ Bubble Seal ก็คือว่า จะต้องพักในโรงงานนะคะพักในโรงงานหรือ กลับไปพักที่บ้านแล้วมีการแยกตัวมีการติดตามมีการแนะนำนะคะจากสาธารณสุขนะคะ ทีนี้ในช่วงที่พักในโรงงานเนี่ย เขาก็จะมีการคัดกรองพนักงานไปเรื่อยๆนะคะ พนักงานที่ ไม่ติดเชื้อ นะอันนี้ ฟังให้ดีนะคะ โรงงานเนี่ยปิด14วันนะคะแล้วก็ทำความสะอาดสุ่มตรวจ คนที่สัมผัสสูงก็อยู่พักในโรงงานคือ จากที่พักไปโรงงานระหว่างที่อยู่ในที่พัก ที่เรียกว่า Bubble Seal อ่ะมันก็จะมีทั้งคนที่ ติดและไม่ติดเพราะว่าเวลาสุ่มตรวจแล้วก็จะเจอติดหรือไม่ติดนะคะไม่ติดเชื้อก็ ทำงานได้แต่ต้องอยู่ระหว่างที่พักกับโรงงานเท่านั้นนะคะและ คนที่ ไปพักแยกไปที่บ้านหรือว่า home quarantine นะคะก็ ต้องแยกตัวนะคะส่วนคนที่อยู่ในโรงงานก็อยู่ในโรงงานนะคะออกมาสู่ชุมชนไม่ได้ นะคะนี่คือ ระบบการคัดกรองแต่คุณผู้ฟังต้องเข้าใจนะคะว่า ไวรัสเนี่ยมันก็แบบ เจริญเติบโตทุกวินาที เวลาติดไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่า เราติดไปแล้วกว่าเราจะมีอาการยิ่งคนที่แข็งแรงอ่ะต้องผ่านไป14วันนะคะทีนี้ระหว่าง14วันอ่ะ มันก็ขยายจากคนที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่า ต้อง ดูแลตัวเองมีวินัยเข้มข้นกับตัวเองเนี่ยเยอะๆ โดยเฉพาะการ ทานข้าวร่วมกันการจับกลุ่มนะคะ งานอะไรก็ตามก็จัดได้แต่เกิน รวมกลุ่มกันเกินเยอะๆไม่ได้และ กินข้าวด้วยกันไม่ได้ทรมานไหมคะเวลา เราจะต้อนรับใครสักคนแล้ว เขาถามว่า เราจะกินข้าวกันไหมกินไม่ได้ นะคะกินไม่ได้ ต้องแยกกันกินนะคะแยกกันกินแม้แต่ ภาชนะถ้วยจาน ช้อน แก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะสวัสดีทุกๆคนที่กำลังติดตามกันอยู่นะคะสวัสดียายผลด้วยค่ะ งดเหล้าห่างโควิดชีวิตจะปลอดภัยวันงดดื่มสุราแห่งชาติเน้นเลยค่ะ วันงดดื่มสุราแห่งชาติ 2564 เวียนมาบรรจบ พร้อมกับวันเข้าพรรษา งดเหล้า เข้าพรรษาแต่ปีนี้เขาบอกว่า งดเหล้าห่างโควิด ชีวิตจะปลอดภัยนะคะ การดื่มสุราหรือว่าดื่มเหล้าเนี่ยของคนไทยในปี 2560 อันนี้ที่สำรวจล่าสุดนะคะเขาบอกว่า อายุน้อยที่สุดที่ เริ่มดื่มก็คือ15ปีนะคะ15ปีและ ร้อยละ28ร้อยละ28ในเขตภาคใต้เนี่ย100คนจะเจอ คนกินเหล้านะคะ28คนคุณฟังแล้วก็ จังหวัดที่มีอัตราการดื่มสูงสุดคือ จังหวัดตรังนะคะรองลงมาก็เป็น พัทลุงและ จังหวัดสงขลาอยู่ที่อันดับที่3นะคะอันนี้สำรวจเมื่อปี 2560 คุณผู้ฟังที่จะ เตรียมตัวนะคะที่จะรับ การฉีดวัคซีนโควิด -19 ก็ต้องงดดื่มนะคะก่อนฉีด และหลังฉีดนะคะอย่างน้อยเนี่ยทั้งก่อนและหลังเนี่ย ต้องงดเลยนะคะอย่างน้อย 48 ถึง 72 ชั่วโมง นะคะซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด เสี่ยงทั้ง การ พลั้งเผลอนะคะการ สนุกสนานของเราทำให้เราเนี่ย ไม่สวมหน้ากากนะคะแล้วก็การป้องกันตัวเองก็ ลดน้อยลงนะคะส่วนผู้ฟังที่ดื่มหนักนะคะ ดื่มหนักเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะคะพอระบบภูมิคุ้มกันลดน้อยลงก็ เพิ่มโอกาส ที่จะเกิดโรคทางเดินหายใจแบบรุนแรงได้นะคะเพราะงั้นก็ วันนี้มาบอกว่างดเหล้าห่างโควิดชีวิตปลอดภัยนะคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบเศรษฐกิจเป็นวงกว้างอยู่ในขณะ นี้นะคะคุณผู้ฟัง ไม่เชื่อใครก็เชื่อเหอะว่าโควิดมีจริง เดลต้าอัลฟาพร้อมจะโจมตีเรา สำหรับคุณผู้ฟังที่เดินทางกลับบ้านภายในจังหวัดสงขลา ก็เดินทางกันอย่างปลอดภัยส่วนคนที่มีเหตุจำเป็นคุณผู้ฟังที่มีเหตุจำเป็นก็เดินทางได้โดยความจำเป็นนะคะ ยื่นหลักฐานแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจนะคะ 15:57 น.ชั่วโมงนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมากับ ช่วงเวลาของรายการคุยคิดคิดคุยกับดิฉัน Hemwadi เกตพันธ์นะคะ อีกสักครู่ฟังข่าวต้นชั่วโมงจากสวทกรุงเทพแล้วกลับมากับช่วงเวลาของรายการพระคุณพระคริสต์ค่ะ ขอให้มีความสุขปลอดภัยจากโควิดทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยความ